ช่วยฉันหน่อยได้ไหม
พ่อแม่ฉันเลย
มาเร็วอันนั้นนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ยิน เฮ้ยเป็ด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 
<laughs>
เอาแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Toon's Friends 7965กันเลยนะครับผมซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันใน Roblox Map Shockwave Racing EP ที่2กันนั่นเองนะครับผม
เออ
โอ้โหเห็นนะครับอย่างอื่นนะฮะซึ่งในครั้งนี้นะครับผมเรามาอยู่กับเพื่อน3คนนั่นเองนะครับฟู่
ตายเลย <chuckles> เปิดมาก็ตายเลยนะครับผู้ชม
ตอนนี้นะฮะเราก็จะมา
แต่วันนี้ขวัญไม่ว่างนะครับ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน
ขวัญไปซื้อขวัญไปแมคโดนัลล์นะฮะ
โอเคครับ แต้ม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 
โอเค ตาม ซึ่ง EP ที่2นะผมเปิดเสียงด้วยนะฮะแล้วก็มีคนเข้ามาเพิ่มอีก2คนนะครับผมนั่นก็คือน้องไอซ์และน้องอายนั่นเองนั่นนะครับผม
ครับผม
มันเป็นแขกรับเชิญ
สวัสดีเพื่อนอีก2คนด้วยนะครับ
ซึ่งเป็นเปิดเหมือนแขกรับเชิญมากๆเลยนะตอนนี้
อ่ะ กันด้วยนะครับ
โอเค
นะครับและแน่นอนครับผมมีช่อง
ซึ่งนะคนที่เข้ามา
YouTube เพราะฉะนั้นขายช่องผมหน่อยละกันนะครับ Poisy Gamer TS ครับผม <chuckles>
ซึ่งตอนนี้นะครับผมมี ช่องเรานะฮะก็มีคนที่เข้ามาทำ YouTube กับช่องพวกเราได้เป็นคนหลังๆเลยนะฮะซึ่ง อายกับไอซ์เนี่ยทำคลิปกับเราไปก่อน
โอ้โหมือทูคูมโคตรร้อนเลย
อายกับไอซ์ทำคลิปกับเราไปก่อนซึ่งเองเข้ามาทีหลังสุด เข้ามาเป็นรุ่นอื่น
เอา ตาย
ๆชึบชึบ
เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Map น่าจะ map Desert นะ โอ้โห มีคนมา โอ้ มีคนมานี่ด้วยหาเสียงด้วยนะครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แหม่
เอ้ยใครครับใครข้างหน้าผมครับใครข้างหน้าผมครับตอนนี้ใครครับใครครับคุณอย่าครับคุณ
อู้อู้ ตอนนี้เรียกว่าแบบว่า อู้ โอ้โห อือหืออือหือ
คุณอย่าคุณอย่าคุณอย่า คุณอย่าฮะคุณอย่าฮะคุณอย่ามาเล่นฮะ
เย้ย จือปึ๊บปึ๊บ
คุ
เอาละครับ
ณจะไปไหนฮะคุณจะ
ว้าวว้าว
โอ้โห เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์คอปเตอร์ไม่ไพ่
เร็วมาก โคตรเร็วเลยครับตอนนี้
ไปเร็วเฮ้ยไอต่อไอเห็นพี่ม่อนนะปะ
ทำไมรู้สึกว่ามันเงียบแปลกๆฮะ
ไม่เงียบ
โทษทีครับ มีคนมาหาเสียงครับ ผมไม่ได้ยินเลยตอนนี้
หาเสียงเลยฮะ หาเสียงในเวลานี้ไม่มีแล้ว
มาหาเสียงในจังหวัดเรานะฮะ
อะไร
โอ้โห
เราอยู่จังหวัดอะไรฮะเราอยู่จังหวัดสิงเราอยู่จังหวัด
อะไรตอนนี้ได้
สมุทรปราการหรือเราอยู่จังหวัดสมุทรสาคร
เรา อยู่จังหวัดพนมเปญนะฮะ
เราอยู่จังหวัดเพชรบุรีนะฮะ
อ๋อ เราอยู่พม่า
ไม่ใช่นะครับ <chuckles> จังหวัดสมุทรปราการนั่นแหละครับ
<laughs> จังหวัดพม่า
ก็อยู่ไกลกรุงเทพนะฮะ
โอ้ เดี๋ยวกบเสียงฉัน
เอาอะไร
เอา Winning Streak แล้วกันนะครับ
เอาอะไร Winning Streak กันแล้วกันนะคะทุกคนซึ่งผมเป็น
<chuckles> แต่ว่าอ้าว มันเท่ากันครับ Fastest Runner
มันเท่ากันนะฮะผมซึ่งทางแมปนะฮะก็มาทาง
เท่ากันตรงไหน อ้าว เราได้นี่ครับ Fastest Runner ไม่ใช่
เย
โอ้โห
Winning เอ้าเราได้ Winning Streak เหรอฮะ
้
ตาย
ใคร Faster Runner ใคร Fast
Winning Streak ครับผมได้ Winning Streak โอเคครับผม อื้อชึบ
ซึ่ง Winning Streak เป็นอะไรที่สวรรค์มากเลยนะผู้
อู้ โอเคครับผม กระโดดครับผม
ไปเร็วไปเร็ว
มีคนนำหน้าเราไปเยอะมากๆเลยนะครับ โอเคฮะ
ไอ้มึงอย่ามึงอย่า
อ้าว
เฮ้ย
<chuckles>
ปุ๊บก็มาดิไอ้น้อง ใครนะ
ป่าครับอื้อหือโอ้ยก่อน
เฮ้ยโอ้ยฟอนมาอีกแล้วนะครับ
โอ้โหต้องวิ่งไปทีละ
เอาโอ้ยก่อนอีกแล้วว่าก่อน
เออกลับมาสู่ในคลิปนะฮะตะกี้ไปนอกเรื่องสักครู่นึงนะครับผม
ครับผมโอเคครับ
โอเค
ก็ไม่มีอะไรนะครับนอกเรื่องเมื่อกี้ก็ ช่างมันเถอะครับไม่ต้องรู้เรื่องหรอกนะฮะ <chuckles>
<laughs>
ตอบทำไมเนี่ยเออ อ้ว
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ
น่า
ไหนร้องเพลงให้ฟังหน่อยทีมงานทั้ง3คนเลยร้องให้ฟังหน่อย ใครร้องได้เดี๋ยวให้ขนม
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาเพลงได้ไหมช่วยฉันหน่อยได้ไหม
อีกเพลง เราจะทำอีกไหม
เอาเพลงนี้เอาเพลงนี้จะได้ยิ้มเอ้ยไม่ใช่ได้แต่ยิ้มให้
ไม่รู้จักเลย
เธอจากตรงนั้น
ปกตินะชอบฟังเพลงยุค 90เอาจริง ช่วงนี้อะนะช่วงนี้ชอบฟังเพลงมากยุค 90น่ะ
ได้แต่มองดูเธอจากตรงนี
โคตรค้ลาสสิก
ก็มันไม่กล้าจะเข้าไปใกล้เธอสักที
เพลงอะไรวะ
ช่วยฉันหน่อยเฮ้ยต่อ
เรา <laughs>
แหมตั้งแต่เขาเป็นกลุ่มเขาได้สนจริงๆกันนะ
<chuckles>
ไป ไอ้น้อง
ไม่นาน
เฮ้ยใครบินไป
มาครับโอ้
ใครบินฮะฟูใครฮาฟูค่ะตอนนี้ฮาฟูฮาฟูแล้วนะฮะ
เอ้า
จึ๊บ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 
หมดแรงหมดเลย
โอ้ตาย เฮ้ยไม่มีกำลังใจว่ะตอนเนี้ยตายบ่อยเลย
ใช่ตายบ่อยมาก
ฮึบฮึบ
เฮ้ยชืบ
ซึ่งตอนนี้นะครับผมใครที่อยากจะรู้นะฮะว่าทำไมช่องผมหายไปนานนะฮะก็คือช่วงนี้นะฮะไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปเลยนะฮะแล้วก็ ไปมีเวลาผมเนี่ยเอาเวลาไปทำหนังนะฮะหนังที่จะฉายนะฮะนั่นเองนะครับผมเร็วๆนี้เนาะ
ใช่ครับ มีชื่อว่า Alien Invasion นะครับผมเราจะทำกันเดือนตุลาคมนะครับเป็นเดือนช่วงปิดเทอมของเราพอดีเลยนะครั้บ
เย ใช่แล้ว
ซึ่งสามารถรับชมกันในภายในปีหน้าแล้วกันนะครับพอดีว่านะ
ปี 24 นะครับผม
รอก่อนนะทุกคน
ซึ่งคนที่ไม่โอเค
ครับ ก็นะครับ
เฮ้ยกาสแลนด์ไปแล้ว
อ่ะสปอย
ไม่ spoil no spoil
คอนเทนต์แล้วกันนะครับเป็น
เฮ้ยกาสแลนด์กาสแลนด์ฮะกาสแลนด์
ไม่สปอยแค่คอนเทนต์เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเอเลี่ยนนะครับแค่นั้นแหละครับนี่แหละสปอยแค่นี้แหละ
กาสแลนด์ไปเลยกาสแลนด์ไปเลย กาสแลนด์ไป
ฮะ
เออคือ
เลย กาสแลนด์ไปเลยเออ
อะไรเดี๋ยวกดข้างล่างเอา
ไปเร็วทีมงานไปเร็ว
แต่ที่เหลือไปดูกันเองนะครับ
อะไรไม่เอา
ขอถามหน่อยครับว่าเราจะฉายในระบบไหนฮะ
อ่ะทำอะไรนะ
iMac หรือว่าระบบ ที่เราทำได้ตอนนี้
เดี๋ยวเราจะทำหมายถึงอะไร
ไปทำอะไรนะ
ค่ะจะช่างมันเถอะครับ <chuckles>
หมายถึงหนังอะนะหนังเขาแรกก็จะทำเป็นใน เอาลงในซีดีและดีวีดี
มี มีอะไรบ้างอะติ๊กอะติ๊กอะไรอะ
เอาลงแผ่นเลยครับโอ้สุดยอดมากฮะ
เอาลงแผ่นไหมซีดีแผ่นซีดีและดีวีดี
ร้านที่ไหนอะ
ทำแบบนี้เลยเหรอครับ เราคิดว่าเราลงเป็นแบบ
เอาเลย
Premiere ใน YouTube นะเอาจริงอะเราปฐมทัศน์ใน YouTube อะ
ทีมเนี่ยแล้วก็ แล้วเขาทำแผ่นซีดีขายแจกเสื้อค่ะแจกเสื้อด้วยเดี๋ยวเขาแจกเสื้อให้ด้วย
เออ
เฮ้ยแจกเสื้อเลยเหรอเฮ้ยโคตรลงทุนเลยว่ะ
ไหนนะ
พอลงทุนกับมันไปเท่าไหร่ฮะ เราเรียนเศรษฐศาสตร์มา
แล้ว ก็จริงๆอยากวางแผนให้แบบมีภาค2อะไรพวกนี้ด้วย
เราลากไปเลย40ตอน
ใช่
เฮ้ย2เฮ้ย1เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ทันเลย
เอาบูฟาสเตอร์ลันก็ได้
Fastest Runner แมปอวกาศนะครับ
โอ
ไอซ์
้ ไอ้อุ้ยไอ้
ไอซ์ชนะ
โอ้โห ตบมือให้เขาหน่อย
ฮึบ
space ครับ
ชึบ
space space ไปเลยฮะ space ก็ไปเลยสิฮะ ใครสนใจ space บ้าง
มาครับโอ้โหโอ้โหอุ้ยโอ้โห dash ได้ลืมไปว่า dash ได้ กด C นะครับ
เฮ้ย
dash
กด C C C คืออะไร
หรือเขาเรียกว่าสไลด์นั่นแหละผมชอบเรียกว่า dash
dash
ผมไม่ได้ติด Blox Fruits นะแต่ว่ามันติดมาจากเกมเกมหนึ่งที่มันใช้ dash เหมือนกัน
อ๋อ Talking Tom Hero Dash
ไม่ได้ติดมาจาก Blox Fruits แต่อย่างใดนะฮะพอดีว่า <chuckles> Blox Fruits ผมไม่ได้เล่นนานแล้ว
เอามาจาก Talking Tom Hero Dash สิ
อืม
จุ๊บ
มันเรียกในเกมนี้มันเรียกว่าสไลด์นะครับผมชอบเรียกว่า dash
เฮ้ยจุ๊บ ได้แล้ว ไอตอนที่เขาผ่านด่านหนึ่งเนี่ยเขารู้วิธีการผ่านเขารู้วิธีเล่นแล้ว
ฮึบฮึบโอะอื้อฮือ โอ้ย
เริ่มรู้แล้วนะ
มาครับ
เฮ้ยตุ๊บปิ๊ก
อุ้ย <chuckles>
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
นี่แต่เสียงไอ้ตึ้งของระบบ Windows เนี่ย
ดึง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 เอาเฮ้ยเวลาไปพอ
เอ้า เดี๋ยว
โอ้โห
ใครกะ
ใคร ไอ้เหี้ย
เจ เจ ใครวะ
เจใครไปแล้วไม่ใช่กลุ่มเราโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะผมก็สนุกมากๆเลยนะสำหรับคลิปนี้แบบนี้ด้วยนะฮะก็สำหรับใครที่อยากมาได้แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่
กันนะฮะ ครับ
EP ที่ 2 EP ที่3 นะครับ
อย่าเพิ่งขายช่องก่อน ขายช่องผมก่อนขายช่องผมก่อน
ทำไมขายช่อง
เอ้า เออ
ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP ที่3นะฮะสำหรับแบบนี้เนาะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ